คุณอาจจะพูดคำดีๆทุกวัน อธิษฐานเก่ง ใช้คำพูดสวยหรู รู้เทคนิคของการ manifest แต่ถ้าชีวิตนั้นก็ยังมีผลลัพธ์ที่วนอยู่ที่เดิม อยากให้คุณนั้นฟังประโยคนี้ช้าๆครับ จักรวาลนั้นไม่ได้ฟังสิ่งที่คุณพูด แต่ว่ามันฟังพลังงานที่คุณเป็นต่างหาก และวันนี้เราจะคุยกันลึกถึงรากของปัญหานี้ครับ หัวข้อในวันนี้นะครับที่โอป้าเลือกมาก็คือ พลังงานของคุณพูดกับจักรวาล ดังยิ่งกว่าคำพูดซะอีก Abraham hicks ข้อหนึ่งคำพูดของคุณนั้นคือเปลือกภายนอกครับ พลังงานจริงๆเนี่ยมันคือแก่นที่เชื่อมต่อกับจักรวาลนี้ จักรวาลนั้นไม่อ่านโพสต์ ไม่อ่านคำพูดของคุณ แต่มันอ่านคลื่นหัวใจคุณ หลายคนพูดคำว่า ฉันเชื่อ ฉันศรัทธา ฉันพร้อม แต่ลึกๆข้างในเนี่ยก็ยังรู้สึกกลัว ขาด กังวล และไม่มั่นคง ในเชิงสมองเนี่ยคำพูดมาจากสมองส่วนคิด แต่ว่าพลังงานนั้นมาจากสมองส่วนที่เป็นอารมณ์ครับ ก็คือ limbic system ซึ่งเป็นศูนย์ตัดสินใจและความทรงจำลึกของมนุษย์เรา จักรวาลนั้นจะตอบรับสิ่งที่คุณรู้สึกซ้ำๆ และพลังงานที่คุณเป็นซ้ำๆ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดว่าฉันเชื่อ ฉันรวย ฉันเก่ง เป็นแค่ครั้งคราวเท่านั้น คำพูดนั้นมันก็ดีครับ แต่ว่ามันไม่มีน้ำหนัก ถ้าอารมณ์นั้นไม่สอดคล้อง พลังงานต่างหาก คือนิสัยของความรู้สึกและสิ่งที่เชื่อมต่อกับจักรวาลนี้ ในการเปลี่ยนตัวตนและผลลัพธ์ของคุณ สิ่งที่เรานั้นรู้สึกบ่อย จะกลายเป็นคลื่นหลักในการเปลี่ยนชีวิต จักรวาลนั้นตอบรับความจริง มากกว่าที่จะตอบคำพูดสวยๆซะอีก เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดคำสวยๆคำใดก็ตามให้ถามตัวเองว่า ตอนนี้ใจฉันรู้สึกยังไงกับเงิน สุขภาพ งานและความรัก หรือผลลัพธ์ที่คุณนะครับต้องการ เช่น คุณอาจจะพูดว่ารักตัวเองทุกวัน แต่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็ยังไม่พอต้องวิ่งหาความรัก จักรวาลก็จะตอบความไม่พอกับความรัก ไม่ใช่คำพูดนะครับ ข้อ 2 พลังงานทำงานก่อนคำขออยู่เสมอ ก่อนคุณจะขอสิ่งใดเนี่ย คุณส่งสัญญาณไปเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งแต่คุณลืมตาตื่นเช้าขึ้นมา พลังงานคุณนั้นเริ่มทำงานอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม จากสีหน้าที่คุณแสดงออก จากลมหายใจของคุณ การขยับ หรือแม้แต่ความตึงของร่างกาย จักรวาลนั้นไม่รอคำอธิษฐานครับ แต่ว่ามันอ่านค่าเฉลี่ยของพลังงานที่คุณรู้สึกและเป็นทั้งวัน คุณนั้นส่งคลื่นพลังงานตลอดเวลา เราทุกคนคือพลังงาน ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้คือพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สถานการณ์และการเงิน อารมณ์และพลังงานเป็นพื้นฐานสำคัญกว่าการที่คุณนั้นใช้คำพูดดีๆ เช้าวันแรกนะครับ คุณจะต้องเซตพลังงาน ยกตัวอย่างเช่นทำร่างกายให้เคลื่อนไหวอย่าง active หรือว่าพูดคำที่ดีๆนะสอดคล้องกัน จินตนาการนะครับในเชิงบวกทำทุกอย่างให้สอดคล้องกันทั้งหมดนะเพราะว่าบางคนเนี่ยพูดอย่างเดียวไง เราจะต้องเติมพลังงานด้วยนะครับ อาจจะออกกำลังกายตอนเช้านะหรือบางคนจะเป็นเติมพลังสงบก็ได้นั่งสมาธิทำควบคู่กับจินตนาการและคำพูดดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำทั้งหมดสอดคล้องกันก็จะมีพลังงานดีๆตั้งแต่ตอนเช้า แนะนำครับตอนเช้าเนี่ยอย่าเริ่มวันด้วยข่าวหรือว่าไถฟีดข่าวหรือว่าเปิดโซเชียลมีเดีย ให้รู้สึกอยู่กับตัวเองก่อน เขาเรียกว่า grounding นะครับก็คืออยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองจริงๆ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยสามารถรู้สึกอยู่กับตัวเองได้ อยู่กับปัจจุบันอย่างไว้วางใจตัวเอง แทบจะไม่ต้องอธิษฐานหรือว่า manifest เลยครับ เพราะชีวิตไหลตั้งแต่คลื่นใจคุณเนี่ยมันเบาสบาย ข้อ 3 ความรู้สึกลึกๆ ชนะความคิดสวยเสมอ สมองเนี่ยอาจจะโกหกได้ แต่ว่าร่างกายเนี่ยมันโกหกไม่เป็น จิตใต้สำนึกของคนเรานั้นไม่ได้เข้าใจภาษาอังกฤษรัสเซียภาษาไทย แต่ว่ามันเข้าใจน้ำหนักของสิ่งที่คุณรู้สึกและโฟกัส การโฟกัสนะครับก็คือการที่คุณนั้นให้พลังงานกับมัน อะไรก็ตามที่คุณโฟกัส สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ ถ้าคุณพูดว่าฉันมีค่า แต่ร่างกายนั้นเกร็ง ใจหด สัญญาณจริงก็คือยังไม่เชื่อ ร่างกายคือเครื่องวัดพลัง ความรู้สึกคือรหัสลับที่เชื่อมต่อกับจักรวาล ถ้าคุณนั้นใช้คำพูดผิด พลังก็ผิดเช่นเดียวกัน อย่างน้อยครับเราใช้คำพูดที่ดีบวกกับการเคลื่อนไหวร่างกายที่ดี คือมีการสวมการเป็นที่ดี แล้วก็จินตนาการที่ดี จะได้ผลลัพธ์ที่เร็วมากขึ้น และสิ่งสำคัญนะครับ คุณจะต้องรู้สึกไว้วางใจในทุกการกระทำของคุณ ในทุกการคิด ในทุกการเชื่อ ทุกการรู้สึก เพราะความไว้วางใจก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่ง มันคือพลังงานที่เบาสบายครับ ข้อ 4 แม้แต่ความกลัวเบาๆเนี่ยก็ดังกว่าความหวังที่ฝืนทนนะครับ จักรวาลรับคลื่นครับ ไม่ได้รับความพยายาม หรือว่าการอ้อนวอนร้องขออธิษฐานจิต ความกลัว ความขาด ความรีบ ความลังเล เป็นคลื่นหนา หนัก อึดอัด และแน่นอนครับ มันไม่ทำให้คุณได้ผลลัพธ์เลย ในขณะที่ความหวังแบบฝืนเนี่ย แน่นอนครับว่ามันก็ไม่โอเค สิ่งที่ดีที่สุดคือเบาสบาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกลัวนิดเดียว แต่ว่าสม่ำเสมอเนี่ย ผลลัพธ์ก็แรงมากครับ หมายถึงแรงในทางแย่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวอยู่เรื่อยๆทุกวันเนี่ยมันก็เป็นการสะสมเนี่ยเหมือนเราออมเงิน ถ้าเราเนี่ยคาดหวังแต่เราก็ไม่เชื่ออีก สัญญาณก็อ่อนครับ ทางที่ดีที่สุดคือมั่นใจเบาสบาย ผ่อนคลาย สงบ นิ่ง และทั้งหมดนี้คือคลื่นที่จักรวาลนั้นเชื่อมต่อและรับคำอธิษฐานจิตจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใจคุณยังกลัวเกี่ยวกับเรื่องเงินงานความรัก อย่าเพิ่งอธิษฐานจิตตอนนั้น อย่าเพิ่งจินตนาการตอนนั้นครับ กลับมาปรับคลื่นพลังงานก่อน อย่างน้อยครับ ถ้าจะปรับง่ายที่สุดก็คือนั่งสมาธิหรือว่านั่งเงียบๆนะครับ ใช้เวลากับตัวเอง รู้สึกอยู่กับปัจจุบันให้ได้ รู้สึกเป็นกลางกับตรงกลางก็คือปัจจุบันให้ได้ซะก่อนครับ ข้อ 5 ครับ ความนิ่งนั้นคือสิ่งที่ดังที่สุด จักรวาลเนี่ยฟังคนที่ไม่ตะโกนครับ ฟังคนที่นิ่ง สงบ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณนิ่ง สมองและหัวใจคุณเนี่ยจะมีพลังงานที่คมแล้วก็ตรงมาก ยิ่งนิ่ง ยิ่งชัดเจน ยิ่งเร่ง ยิ่งแปลว่าไม่มีและต่อต้าน เมื่อคุณนั้นนิ่งแล้วก็วางใจจะเป็นสภาวะเปิด ถ้าคุณใจเบาก็เป็นสภาวะที่ดึงดูด แต่ถ้าคุณกลัวเครียด อันนี้เป็นสภาวะที่อยู่ในโหมด survivor mode นะครับ เป็นโหมดเอาตัวรอด โหมดหนี กลัวไปหมดเลยนะครับ ข้อ 6 พลังงานไม่เคยโกหกครับ คุณอาจจะหลอกใครก็ได้นะบนโลกใบนี้ แต่ไม่สามารถหลอกเรื่องของสนามพลังงานได้ จักรวาลเนี่ยไม่ฟังคำ แต่ว่ามันอ่านสภาวะภายใน ฝืนดูดีสัญญาณก็ขัดแย้งครับ เพราะฉะนั้นให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึก จงยอมรับทุกสิ่งที่คุณติดอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี การยอมรับเป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงครับ แต่เวลาที่เราฝืนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินงานความรักเนี่ยมันจะฝืดๆจริงไหม อยากหนีจากจุดนั้นยิ่งเจอสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นยอมรับอารมณ์หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น รู้สึกรับผิดชอบ รู้สึกที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึก แล้วค่อยปรับสภาวะให้รู้สึกเป็นกลาง พอจากคุณรู้สึกเป็นกลาง ค่อยฝึกรู้สึกดีนะครับ อย่าข้าม step อารมณ์ ค่อยๆไต่สเกลอารมณ์ขึ้นมานะครับ วิธีการที่คุณเนี่ยจะฝึกง่ายๆในแต่ละวันนะ ฝึกอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกดีนะ โดยไม่ต้องตัดสินไม่ต้องหาเหตุผล คือฉันจะรู้สึกดีอ่ะ ไม่ต้องหาเหตุผลครับ ก็วันนี้อยากรู้สึกดี วันนี้อยากยิ้มอ่ะ วันนี้อยากจะรู้สึกเติมเต็ม แค่นั้นบอกครับ ข้อ 7 จักรวาลนั้นตอบตัวตนไม่ใช่เป้าหมาย คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ถ้าคุณนั้นยังเป็นพลังงานของการรอ จักรวาลก็จะส่งการรอกลับมา ตัวตนที่คุณมีพลังงานเนี่ย มันสำคัญกว่าเป้าหมายที่คุณเซตเอาไว้ การเซตเป้าหมายเป็นเรื่องดีนะครับพี่ๆ มันก็จำเป็นต้องมี แต่ว่าตัวตนที่หลังจากที่คุณเซตเป้าหมาย อันนี้สำคัญกว่า ถ้าคุณสวมการเป็นนะหรือ being ก่อน คุณจะได้ผลลัพธ์ตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยู่กับคลื่นปัจจุบัน และคุณสวมการเป็นคนที่ได้รับแล้ว มีแล้วเป็นแล้วเนี่ย นี่คือคำอธิษฐานจิตของจริงครับ แม้จะไม่ได้พูดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณเปลี่ยนทั้งหมดที่โอป้าพูดมาเนี่ย มันคือการเปลี่ยนสภาวะ และเมื่อคุณเปลี่ยนสภาวะได้ คุณจะเปลี่ยนผลลัพธ์ครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย ก็ลองถามตัวเองดูว่าสมมติคุณอยากมี1ล้านบาท คนที่มี1ล้านบาทเขารู้สึกยังไง ฝึกรู้สึกแบบนั้นครับ คนที่เขามีความรักที่ดีเขาน่าจะรู้สึก happy แบบไหนรู้สึกแบบนั้นไปก่อน และหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นการหลอกตัวเองไหม ใช่ครับ มันคือการเสแสร้งแกล้งหลอกตัวเองว่าเป็น และหลายคนอาจจะย้อนแย้งในใจเนี่ย มันแกล้งมันไม่จริง ก็คนอยู่กับความจริงมานานแล้วว่ามันไม่มี งั้นก็แกล้งหลอกว่ารวยจะเป็นอะไรล่ะ แกล้งว่ามีความสุขจะเป็นอะไร โอป้าเองก็เคยทำแบบนี้ครับ แกล้งว่ามีความสุข แกล้งว่ารวยก่อน มันก็เริ่มมีมากขึ้นจริงๆนะครับ ลองฝึกดูนะครับ ถ้าเกิดว่าวิธีการเดิมที่คุณใช้เนี่ยมันไม่ได้ผลสักที ลองปรับวิธีนี้ดูครับ ข้อ 8 ครับ ความสม่ำเสมอที่คุณฝึกการ manifest หรือว่าอธิษฐานจิตต่างๆ หรือแม้แต่เซตคลื่นพลังงานเบาใจเนี่ย มันชนะความตั้งใจที่มากๆ ความแรงเป็นครั้งเดียวนะ จักรวาลนั้นชอบกับความสม่ำเสมอครับ มันไม่ชอบแบบว่าพุ่งทะยานรวดเดียว มันชอบอ่านค่าเฉลี่ย มันไม่อ่านอารมณ์พิเศษนะ เช่นวันนี้อารมณ์ดี แต่พรุ่งนี้อารมณ์เฟล มันไม่นับครับ ถ้าดีมากวันเดียวเนี่ย ไม่ชนะนิ่งสม่ำเสมอหรือวางใจสม่ำเสมอทุกวัน ถ้าคุณนั้นเป็นคนที่รู้สึกเบาๆ ธรรมดาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสม่ำเสมอครับ มันก็มีแรงเสถียรที่ดี แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ วันนี้ของขึ้นพรุ่งนี้เฟลอีกแล้ว วันต่อมาเนี่ยหมดไฟจ้า วันต่อมาของขึ้นใหม่จ้า ขึ้นขึ้นลงลงครับ สับสน เครียด มันเป็นคลื่นของความอึดอัด ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจูนกับจักรวาลได้ เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่า frequency ครับ หรือว่าคลื่นความถี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสร้างคลื่นความถี่ที่สม่ำเสมอและต่อเนื่อง อันนี้คุณจะสามารถที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น จงตั้งเป็นเป้าหมายปีนี้เลยครับ ทำให้ความสงบความเบาสบายความนิ่ง เป็นมาตรฐานชีวิตและเป็นเป้าหมายในปีนี้ คนใจนิ่งครับ มักจะได้โอกาสแบบไม่ต้องวิ่งหาเลย มันมาเองครับ ข้อ 9 คำพูดดีๆเนี่ยใช้ได้นะ เมื่อพลังคุณตรงกับสิ่งนั้น affirmation เนี่ยเราใช้กันบ่อยครับ มันไม่ผิด มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ เพราะมันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบนะนอกเหนือจากจินตนาการ นอกเหนือจาก dream board นะการเขียนนะครับ และแน่นอนครับ อยากให้รู้ว่าคำพูดนั้นเป็นแค่เครื่องขยาย ไม่ใช่ต้นกำเนิดพลัง สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ คือฝึกปรับพลังงาน ให้อยู่ในคลื่นที่มั่นใจ ไว้ใจเบาสบาย คือไม่ต้องไปเค้นตัวเอง ไม่ต้องไปเร่งตัวเองครับ ฝึกเดินช้าบ้างนะ ฝึกกินช้านะ ฝึกคิดอะไรช้าๆลงบ้าง ทำให้สมองรู้สึกปลอดภัยเข้าไว้ และเวลาที่สมองรู้สึกปลอดภัยเนี่ย คลื่นของความไว้วางใจก็จะเริ่มเกิดขึ้น แต่บางคนอาจจะเป็นสายสมาธิเนาะ พี่ๆก็อาจจะนั่งสมาธิก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราเร่งนะ เร็ว ฝืนนะ ทั้งหมดนี้เป็นคลื่นตีกลับนะครับ ข้อ10จักรวาลเนี่ยไม่เคยพลาดเลยค่ะ มันฟังคุณตลอดนะ แล้วมันก็ตอบทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเป็นผลลัพธ์ตามคลื่น สถานการณ์ไหนที่คุณได้รับเนี่ยมันก็มาตามคลื่นพลังงานของคุณ อยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ก็เปลี่ยนคลื่นพลังงานครับ ไม่มีคำขอหรือว่าคำอธิษฐานจิตไหนเนี่ยมันหายไปนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณจินตนาการนะครับ จักรวาลก็เหมือนกับพระเจ้า คุณขอคำขอเนี่ยประมาณ100คำขอเขาก็รู้หมดนะ แต่ว่าในแต่ละคำขอนั้น คลื่นมันตรงหรือเปล่า คุณอยากได้เงิน10ล้านบาท คลื่นของคุณตรงกับเงิน10ล้านบาทไหม จักรวาลไม่เคยลำเอียงครับ คลื่นพลังงานนั้นคือคำตอบ ถ้าคุณนั้นปรับพลังงานคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ ทุกอย่างเริ่มที่ตัวคุณ การปรับพลังงานก็มีหลายแง่นะครับ สมมุติว่าถ้าแง่ร่างกายนะครับ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอออกกำลังกาย หรืออาจจะนั่งสมาธินะครับ จูนจิตเข้าไปเพิ่มนะครับ ในเรื่องของจิตวิญญาณ หรืออาจจะเดินจงกรม หรืออาจจะใช้เวลาเงียบๆระหว่างวัน หรืออาจจะไปเที่ยวรีแลกซ์นะครับ หรืออาจจะเป็นกิจกรรมที่คุณรู้สึกดี หรือถ้าทำอะไรไม่ได้สักอย่างก็รู้สึกขอบคุณ อย่างน้อยคุณรู้สึกพอ รู้สึกมั่งมีกับสิ่งที่คุณเคยมีและมีในตอนนี้ คนที่รู้สึกครบครับ และรู้สึกว่ามีทุกอย่างเติมเต็ม มักจะได้รับเพิ่ม จักรวาลไม่รู้ครับว่าความจริงมันคืออะไร เพราะจักรวาลไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรือหลอก ถ้าคุณรู้สึกถึงอดีตที่มันเติมเต็ม มันก็คือเติมเต็มครับ ถ้าคุณแบบบังเอิญจูนไปอนาคตว่าเติมเต็ม มันก็คือเติมเต็ม เพราะฉะนั้นมันไม่รู้ว่านี่คืออดีตปัจจุบันหรืออนาคต ตัวนี้มันมีเพียงแค่คุณรู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับที่ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ จักรวาลไม่มีกาลเวลาไม่มีอดีตปัจจุบันอนาคต มีแค่คุณรู้สึกอะไรซ้ำๆ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกซ้ำๆมันแปลว่าคุณโฟกัส และอะไรที่คุณโฟกัส คุณจะได้สิ่งนั้นเหมือนกับกระจก วันนี้ครับ อย่าเพิ่งพูดอะไรหรือว่าอธิษฐานจิตกับจักรวาล แค่ฝึกเป็นในพลังงานที่คุณอยากได้ อยากมี อยากเป็น ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐี10ล้าน อ่ะโอเค เขาจะต้องมีพลังงานแบบไหน ถ้าบางครั้งเราไม่รู้เราอาจจะ search จากอินเทอร์เน็ตนะครับ หรืออาจจะถาม ChatGPT นะครับ หรืออาจจะดูคลิปต่างๆ ที่เป็น millionaire นะครับ อย่างโอป้าแต่ก่อนก็จะ search YouTube นะครับ แล้วก็ search millionaire lifestyle นะครับ ก็ดูซิเขาใช้ชีวิตยังไง เขาเดินแบบไหน เขาอยู่ใน flow อะไร หรือแม้แต่ตอนที่โอป้าไปสัมมนานะครับ ที่แบบต่างประเทศอ่ะ ก็จะเห็นทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศ คนที่เขารวยมากเนี่ย เขาเดินยังไง เขากินยังไง หรือเขามีบริบทยังไง คุณก็ลองหาต้นแบบดูนะครับ แล้วแน่นอนครับ สิ่งเล็กๆเนี่ย คุณเริ่มจากฝึกขยับก่อน เริ่มฝึกจากการเป็นก่อน ปรับในแง่ของร่างกายก่อนก็ได้ครับ ถ้าบางคนปรับในเรื่องของความคิดยังไม่เก่ง พอคุณปรับในแง่ของการเดินที่มั่นใจนะ การพูดที่มั่นใจ ความเบาสบายนะไม่งอแงไม่ดื้อรั้นไม่ต่อต้าน เดี๋ยวคุณจะเริ่มปรับพลังงานได้นะครับ และอย่างน้อยครับให้คุณเนี่ยรู้สึกเป็นกลางทุกๆวัน อันนี้จะสามารถทำให้คุณเนี่ยจูนได้เร็วมากนะครับมีใครได้เรียนรู้มากขึ้นพิมพ์ไว้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้นะครับ และสำหรับคนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของสมองนะจิตวิญญาณนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของ NLP โปรแกรม Mindfulness นะครับประสาทวิทยาใครที่สนใจแบบนี้นะครับตอนนี้โอป้าทำโปรแกรมสมาชิกเพียงเดือนละ80 บาทเท่านั้นแน่นอนครับเราสร้างความแตกต่างโอป้าจะไม่มีสรุปหนังสืออะไรเลยนะครับในโปรแกรมสมาชิกเพราะมันธรรมดาสิ่งที่โอป้าทำให้กับพี่ๆก็คือโอป้าทำเนื้อหา NLP โปรแกรมและ Mindfulness ให้กับทุกคนเป็นเนื้อหาที่ Advanced เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทุกคนเข้าไปเรียนเนี่ยเสมือนกับทุกคนไปจ่ายเงินเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับโอป้าก็จะใช้ภาษาง่ายๆนะเริ่มจาก basic แล้วก็ไล่ step by step ไป คุณจะเข้าใจโครงสร้างสมองทั้งหมดรวมถึงจิตทั้งหมดครับและมีวิธีสื่อสารกับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเพื่อไปสู่ความมั่งคั่งหรือผลลัพธ์ในแง่ใดก็ตามที่คุณต้องการนะครับตอนนี้คุณก็เข้าเรียนได้แล้วเพราะว่าสอนไป3 EP แล้วนะครับเดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมี EP 4 ถ้า EP 4เนี่ยโอป้าจะพูดเรื่องของบุคลิกภาพหลายคนที่เคยฟังดร.โจใช่ปะเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนบุคลิกภาพเราก็จะเปลี่ยนผลลัพธ์ แต่หลายคนไม่รู้ครับว่าบุคลิกภาพของเรานั้นมันมาจากอะไรก่อนมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและทำไมมันมีพฤติกรรมแบบนั้นเดี๋ยวใน EP 4 ครับใน NLP โปรแกรมของโปรแกรมสมาชิกคุณจะได้เห็นครับว่าอะไรที่ทำให้คุณเป็นคุณ และคุณจะเข้าไป นะ reprogram นะใช้คำนี้ดีกว่าเราจะเข้าไป reprogram ครับเพื่อทำให้คุณนั้นได้ข้อสรุปที่ดีขึ้นในการไปต่อกับปี 2026 หรือปีใดก็ตามนะที่คุณได้เห็นคลิปนี้หรือฟังคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตัว EP 4 เนื้อหาจะเข้มข้นขึ้นนะครับใน 3 EP แรกโอป้าปูพื้นเรื่องของจิตใต้สำนึกจิตรู้สำนึกและสนามจิตนะครับเวลาเรียนให้เรียงจาก EP 1 ขึ้นไปนะครับคุณจะได้ไม่งง นะสมมุติว่าคุณสมัครมาแบบสิ้นเดือนนี้นะคุณอาจจะเห็น EP 4 เด้งก่อนนะครับไม่ต้องตกใจมันจะเรียงจากอันล่าสุดขึ้นข้างบนให้ไล่มาอันที่1นะครับเพื่อที่จะได้รับการปูพื้น เพราะ NLP อ่ะมันเป็นศาสตร์ที่เนื้อหาจริงๆมันลึกแต่โอป้าใช้ภาษาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าจะชอบเนื้อหาของ NLP โปรแกรมกันนะครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับใครสนใจก็ไปสมัครตามช่องทางที่โอป้าแปะไว้นะครับขอบคุณครับ
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ